สรุปผลการปฏิบัติงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนในรอบสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สสคลำพูนมีแอปไลน์ใหม่แล้วนะ
มาเป็นเพื่อนกันเถอะ แอดเลยแอดเลยจ้า
การบริการให้คำปรึกษาแก่นายจ้างลูกจ้าง รวม ห้าสิบสาม ราย มาพบด้วยตนเอง จำนวน ยี่สิบสอง ราย ให้คำปรึกษาผ่านทางโทรศัพท์ จำนวน ยี่สิบเจ็ด ราย การติดต่อผ่าน ไลน์ Official สสคลำพูน Connect จำนวน สี่ ราย ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้าง ให้ได้รับสิทธิประโยชน์ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในเรื่องเงินค่าจ้าง จำนวน หนึ่ง ราย เป็นจำนวนเงิน เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบเก้าบาท จุดหกสิบเจ็ด สตางค์
การส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ และแรงงานนอกระบบ ปฏิบัติตามมาตรการ การเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากาก การล้างมือบ่อยๆ การตรวจวัดอุณหภูมิ การลงทะเบียนไทยชนะอย่างเคร่งครัด
กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน